สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการถอนเงินนะครับเข้าในส่วนของบัญชี TrueMoney Wallet นะครับจากการหารายได้เสริมจากการเล่นเกมฟรีบนมือถือนะครับตรงนี้เนี่ยก็เป็นยอดที่ผมจะใช้ในการถอนนะครับประมาณ 39.58 ดอลลาร์นะครับเป็นเงินบาทไทยเนี่ย 1,382 บาทนะครับวิธีการถอนเงินเข้า TrueMoney Wallet ถอนแบบไหนอย่างไรไปดูในคลิปกันเลยนะครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการถอนเงินจากการเล่นเกมฟรีบนมือถือนะครับเข้าในส่วนของบัญชี TrueMoney Wallet นะครับซึ่งการถอนเงินเนี่ยมี 2 วิธีนะครับ1คือการถอนเข้าในส่วนของบัญชีธนาคารแบบโดยตรง 2 คือการถอนเงินเข้าในส่วนของบัญชี TrueMoney Wallet ตรงนี้เนี่ยเพิ่งอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับเดี๋ยวจะอัปเดตการถอนให้ว่าวิธีการถอนเนี่ยถอนแล้วมันจะได้หรือเปล่านะครับแล้วก็ต้องกรอกข้อมูลอะไรอย่างไรบ้างไปดูในคลิปกันเลยฝากกดไลค์กันด้วยนะครับก่อนอื่นนะครับผมถ้าใครยังไม่เคยดาวน์โหลดแอปไปใช้งานในการเล่นทำเงิน TrueMoney Wallet เนี่ยก็สามารถพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดในตัว Google Play Store ได้เลยนะครับจะดาวน์โหลดได้แค่มือถือ Android เท่านั้นนะครับตัวรูปแล้วก็ตัวชื่อเนี่ยผมจะขึ้นไว้ให้ทางด้านซ้ายมือในคลิปนะสำหรับตัวแอปที่ใช้ในการทำเงิน TrueMoney Wallet และก็ธนาคารนะครับก็เป็นแอปนี้เลยนะครับใครที่เคยดาวน์โหลดไปแล้วยังเล่นอยู่ก็เล่นได้เหมือนเดิมนะครับส่วนใครที่ยังไม่เคยเล่นยังไม่เคยดาวน์โหลดเลยก็พิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามชื่อนี้ได้เลยนะครับส่วนลิงก์การดาวน์โหลดนะครับผมจะปักหมุดไว้ให้ด้านล่างคลิปนะครับตรงคอมเมนต์ปักหมุดเราสามารถกดลิงก์ดาวน์โหลดติดตั้งได้เหมือนกันนะครับดาวน์โหลดได้ฟรีไม่มีค่าดาวน์โหลดไม่มีค่าสมัครนะครับวิธีการสมัครนะครับผมก็จะแนบรายละเอียดไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้นะครับผมสามารถกดเข้าไปดูได้เลยว่าสมัครแบบไหนอย่างไรใช้งานอย่างไรได้ตั้งแต่คลิปที่ 1 เลยส่วนวิธีการถอนเงินนะครับไม่ว่าจะเป็น TrueMoney Wallet นะครับก็เคยทำคลิปสอนไปแล้วนะครับและก็ในส่วนของธนาคารนะครับก็เคยทำสอนไปแล้วเนาะดูด้านล่างคลิปได้นะครับผมจะแนบรายละเอียดไว้ให้ทั้งหมดเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูในตัวแอปกันเลยนะครับโอเคนะครับพอเราติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็กดเปิดแอปขึ้นมาได้เลยนะครับถ้าเรายังไม่ได้สมัครนะครับผมก็สามารถดูคลิปด้านล่างได้นะครับจะมีคลิปสอนวิธีการสมัครไว้ให้อยู่ด้านล่างนะครับถ้าเราไม่สมัครไม่เป็นนะครับก็ดูตามคลิปที่สอนได้การสมัครไม่ยากนะครับทำตามขั้นตอนของทางแอปได้เลยเขาก็จะสอนวิธีการเล่นเราด้วยนะครับในส่วนของเมนูเนี่ยมีทั้งหมด4เมนูด้านล่างเลยนะครับเป็นเมนูภาษาไทยนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูตั้งแต่เมนูแรกเป็นต้นไปนะครับตรงนี้นะครับผมเป็นหน้าแรกของแอปนะครับที่จะใช้ในการทำภารกิจทำเงินนั่นเองนะครับตรงนี้เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับตรงนี้เลย 100% ตรงนี้เนี่ยจะเป็นการทำภารกิจนะครับในการเล่นแต่ละวันนะครับเราสามารถทำภารกิจตรงนี้ได้นะครับในการรับคะแนนนะครับแล้วก็กดเข้าไปดูเลยว่ามีภารกิจอะไรบ้างให้เราทำนะครับแล้วก็กดทำตามภารกิจได้เลยพอเราทำภารกิจครบแล้วเนี่ยมันจะมีการหมุนวงล้อด้านล่างนะครับก็ให้เรากดหมุนวงล้อนะครับเพื่อที่จะรับในส่วนของคะแนนเพิ่มได้ในแต่ละวันในการทำภารกิจเนาะต่อมานะครับผมก็จะมีการเเข้าร่วมปันผลนะครับการแบ่งปันผลกำไรนะครับจากการโฆษณานะครับอันนี้ผมก็ได้ทำคลิปลงรีวิวไปก่อนหน้านี้แล้วว่า วิธีการเล่นตรงนี้เนี่ยต้องทำอย่างไรนะครับในการเล่นนะครับเงินปันผลจากการโฆษณานะครับผมก็จะเป็นการเข้าร่วมนะครับกดด้านล่างนะแล้วก็ใส่ในส่วนของคะแนนนะครับตัวคะแนนก็จะเป็นคะแนนก็คือเหรียญสีฟ้าของเรานะครับที่เรามีอยู่เราก็ใส่ลงไปในการปันจะใส่เท่าไหร่ก็ได้นะครับตามที่เราพอใจนะครับถ้าเราไม่เข้าใจว่าเราจะปันผลจากการทำตรงนี้อย่างไรนะครับก็กดตรงด้านล่างนะครับมันจะมีการค้นหาเพิ่มเติมเนาะจะมีการเชิญเพื่อนการเล่นเกมให้บรรลุข้อเป้าหมายนะครับการโหวตเกมการเข้าร่วมทัวร์นาเมนต์นะครับแล้วก็เป็นศูนย์การค้านะครับถ้าเราทำตามหัวข้อตรงนี้เราก็ยิ่งได้รับเงินปันผลมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับต่อมานะครับย้อนกลับมาเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการเชิญเพื่อนนะอันนี้กดเข้าไปในการเชิญเพื่อนเนี่ยเราจะเชิญหรือว่าไม่เชิญก็ได้นะครับตามความสะดวกความถนัดของเพื่อนๆได้เลยการเชิญเป็นเพียงช่องทางหนึ่งนะครับที่จะช่วยให้เรามีรายได้เพิ่มขึ้นนะครับเราจะเชิญหรือว่าไม่เชิญก็ถอนเงินได้กันนะครับต่อมานะครับก็มาดูในส่วนของภารกิจต่างๆหรือว่าช่องทางที่เราจะใช้ในการทำเงินนะครับก็คือจะมีเกมต่างๆให้เราเลือกดาวน์โหลดตรงนี้นะครับผมก็ให้เราควรที่จะเลือกเกมที่ไม่ต้องเสียเงินในการเล่นนะครับยกตัวอย่างนะครับจะมีเป็นการเดิมพันเนาะอันนี้นะครับอันนี้ตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นการเดิมพันโดยการใช้คะแนนของเราเนี่ยในการเดิมพันเข้าไปเล่นนะครับอันนี้ควรระวังนะครับเพราะว่าการเดิมพันเนี่ยมันมีความเสี่ยงนะครับก็คือการเดิมพันถ้าหากว่าเราเล่นไปแล้วเราเสียเงินอันนี้ก็จะไม่เป็นผลดีต่อเราเนาะให้เราเลือกดาวน์โหลดเกมที่เราพอจะเล่นแล้วก็ทำคะแนนจากมันได้นะครับอย่างเช่นเกม Candy นะครับเรากดเข้ามาคะแนนที่เขาจะให้เราเนี่ยอยู่ที่ 4,700 คะแนนเป็นเงินดอลลาร์เนี่ยอยู่ที่ 0.6 ดอลลาร์นะครับแล้วกดเช็คดูประวัติก่อนนะครับว่าตรงนี้เขาให้เราทำภารกิจอะไรบ้างถ้าภารกิจในการเล่นเนี่ยมันมีการเติมเงินในเกมอันนี้เราไม่ต้องทำนะซื้อแพ็กเกจรายการมูลค่านะครับ 0.99 ดอลลาร์นะครับเป็นครั้งแรกอันนี้เนี่ยก็ประมาณเกือบ1ดอลลาร์แล้วนะครับก็ไม่คุ้มกับการเติมแล้วนะเพราะว่ายอดเงินที่เขาให้เราเนี่ยแค่ 0.6 ดอลลาร์เท่านั้นนะครับเรากดมาที่รายการที่2นะครับเมนูที่2เนี่ยมันก็จะมีเกมเหมือนกันให้เราเลือกดาวน์โหลดนะเรากดดูข้อมูลเพิ่มเติมตรงนี้ได้นะครับมันก็จะมีให้เราเลือกดาวน์โหลดนะครับเกมเยอะเลยนะครับก็แนะนำให้เราเลือกแอปที่มันไม่ต้องเสียเงินในการทำภารกิจและกันเนาะอย่างเช่นเกมนี้นะครับผม Lucky Pop นะครับอันนี้คะแนนมันให้เราไม่เยอะนะครับผมแต่ว่าเราสามารถกดทำภารกิจตามที่เขาให้เราเล่นได้เลยนะครับตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นสวัสดิการพิเศษนะครับในการเล่นผ่านด่านระดับ 50 30 50 100 แล้วก็ 150 แต่ว่าเราต้องดาวน์โหลดลงในเครื่องของเราก่อนนะถึงจะเข้าไปเล่นได้นะครับอันนี้คือการทำภารกิจรับในส่วนของคะแนนประมาณนี้เราสามารถเลือกทำได้เลยต่อมาอันที่3นะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวสัตว์เลี้ยงของเราสัตว์เลี้ยงเนี่ยเขาแบ่งเป็น3ระดับนะครับผมตัวแรกนะครับอันนี้เราได้รับมาฟรีอยู่แล้วนะตรงนี้เนี่ยเราสามารถเล่นแล้วก็อัปเกรดนะครับระดับเลเวลของสัตว์เลี้ยงของเราได้ในการอัปเกรดเนี่ยก็คือตัว สัตว์เลี้ยงเนี่ยเราต้องซื้อตามระดับเลเวลที่เหมือนกันนะแล้วก็จับมันรวมกันแค่นั้นเลยนะครับเล่นรวมเลเวลไปเรื่อยๆนะครับแล้วเราก็กดติดตั้งนะครับผมนี่ครับพอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยมันจะมีคำว่ากดใช้ตรงนี้แล้วก็กดใช้นะครับจากนั้นเนี่ยมันก็จะมาขึ้นตรงนี้นะครับตรงหน้าแรกเห็นไหมเราสามารถกดรับเหรียญได้นะครับเมื่อเราเล่นครบเวลานะครับตรงนี้มันจะขึ้นเหรียญให้เรากดนี่คือการทำสัตว์เลี้ยงนะครับเมนูที่4นะครับก็เป็นกระเป๋าตังของเรานะครับในการดูยอดเงินของเราว่าเรามียอดเท่าไหร่แล้วก็เป็นการถอนเงินการขายเหรียญนะครับตรงนี้นะครับเราสามารถเปลี่ยนสกุลได้นะเป็น USD หรือว่าเป็น THB ก็ได้นะครับอันนี้จะเป็นค่าเงินดอลลาร์กับค่าเงินบาทไทยนะครับการขายเงินนะครับก็คือกดตรงการค้าขายตรงนี้นะครับกดเข้ามาพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับผมก็ให้เราเลือกเหรียญที่เราต้องการขายนะครับยกตัวอย่างเหรียญสีฟ้าที่เราหาได้จากการเล่นเกมหรือว่าเชิญเพื่อนเข้ามาให้เรากดฝั่งขายนะครับแล้วก็กดแม็กทั้งหมดเลยตามยอดที่เรามีนะครับผมแล้วเราก็กดขายออกได้เลยนะครับแล้วก็กดดูความคืบหน้าได้นะครับผมประมาณนี้อันนี้คือการขายนะพอมันขายสำเร็จแล้วเนี่ยมันก็จะขึ้นเป็นค่าเงินดอลลาร์ให้เรานะครับจากนั้นนะครับผมก็ให้เราไปทำการถอนเงินนะตรงนี้เนี่ยก็เป็นคำสั่งที่เราขายไปเมื่อกี้นะครับมันก็แจ้งเตือนว่าเราได้เนี่ยทำการขายเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้คือการขายเหรียญนะครับผมต่อมาการถอนเงินนะครับอยากให้ทุกคนดูตรงนี้นิดนึงตรงนี้เนี่ยเป็น 1,431 บาทนะครับอันนี้เป็นราคาดอลลาร์นะปัจจุบันตามราคาตลาด35 บาทนะครับแต่ตอนที่เราถอนเงินนะครับมันจะไม่ได้ในราคาตลาดนะมันจะน้อยกว่านะครับการขายมี2แบบนะครับผมแบบรวดเร็วแล้วก็เป็น C2C นะครับแบบรวดเร็วเนี่ยก็คือเรากดทั้งหมดได้เลยขั้นต่ำ 0.1 ดอลลาร์นะครับตรงนี้ 39.58 นะครับผมเป็นเงินบาทไทยเมื่อกี้เนี่ย 1,400 บาทใช่ไหมแต่ตรงนี้มันขึ้นเป็น 1,365 ก็เพราะว่าราคาที่เราจะได้รับในราคาการขายเนี่ยมันอยู่ที่34 บาท 34 นะ 34.9 นะครับผม 34.9 ต่อ 1 ดอลลาร์แต่ถ้าเราไปดูในส่วนราคาของ Google ตอนนี้เนี่ยมันอยู่ที่ 35 กว่าๆนะครับผมซึ่งมันจะได้ไม่ตามราคาตลาดเนาะต่อมาเป็น C2C นะครับเราสามารถเลือกได้ว่าเราจะทำการขายในส่วนของร้านค้าไหนนะครับอันนี้ก็มีให้เราเลือกตามนี้เลยเป็น Binance เป็น KuCoin นะครับอันนี้ก็ Binance KuCoin นะแล้วก็มี Truemoney Wallet ตามนี้เลยนะครับมี OKX นะครับอันนี้เป็นการถอนธนาคารนะส่วนที่ผมจะถอนเนี่ยผมก็จะเลือกเป็นการถอนธุรกรรมที่รวดเร็วที่สุดนะครับก็เลือกตรงนี้เลยแล้วก็กดเลือกวิธีการชำระเงินก็เลือกเป็น Truemoney Wallet นะครับเราจะถอนธนาคารก็ได้นะครับผมเลือกถอนเป็น Truemoney Wallet กดถัดไปตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่าให้เรานะครับใส่เบอร์ Wallet ในการรับเงินแล้วก็พิมพ์เบอร์ Wallet ของเราได้เลยพอเรากรอกเบอร์ Wallet ของเราเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็กดตรวจสอบนิดนึงนะครับว่าเบอร์ที่เรากรอกไปเนี่ยมันไม่ผิดนะครับจากนั้นก็กดยืนยันการขายได้เลยนะครับมันก็จะเข้ามาที่หน้านี้นะครับผมอันนี้คือผมได้ทำการถอนไปเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรากดย้อนกลับมานะว่ายอดเงินเนี่ยถูกตัดหรือยังนะครับแล้วก็เงินที่เราถอนไปเนี่ยเข้า True Money Wallet แล้วหรือยังนะครับโอเคนะครับตัวยอดเงินที่เราถอนไปเนี่ยถูกตัดยอดเรียบร้อยแล้วนะแล้วก็มีการแจ้งเตือนในส่วนของ True Money Wallet เนี่ยเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับตรงนี้นะครับผมก็เป็นยอดเงิน True Money Wallet ที่เราได้ทำการถอนไปเมื่อกี้นะครับผมถอนปุ๊บเงินก็เข้า Wallet ทันทีนะครับ 1,381 บาทนะครับเข้ามาตามยอดนี้เลยนะการถอนเงินเนี่ยก็ถือว่าจ่ายเงินเร็วมากนะครับเราก็มาเช็คที่การถอนได้นะครับแล้วเราก็มากดดูที่ประวัติการถอนเงินตรงรูปนาฬิกาด้านบนขวามือนะครับนี่ครับอันนี้ก็เป็นยอดการถอนเงินที่เราถอนไปนะอยู่ระหว่างการรอดำเนินการอยู่นะครับยอดเงินเนี่ยเข้า wallet เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าเราต้องรอทางแอปเนี่ยเปลี่ยนสถานะให้เป็นการสำเร็จแบบนี้นะครับการถอนเงินก็ยังจ่ายปกติเหมือนเดิมนะใครที่สนใจก็ลองดาวน์โหลดไปเล่นกันดูนะครับเล่นฟรีได้เงินจริงแน่นอนนะครับฝากกดไลค์กดติดตามเหมือนเดิมเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ